Hi สวัสดีค่ะ ก็หน้าสดนิดนึงนะคะ หลังจากที่มีหลายคนสงสัยนะคะว่าเฟิร์นแต่งหน้ายังไงให้ติดอยู่ทนทั้งวันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆแล้วเราก็มาแต่งหน้าไปพร้อมกันนะคะ ก็คือนี่ค่ะถ้าไม่แต่งหน้าเราก็จะมีกระเป็นของตัวเองอยู่เช่นเดียวกันก็รอยสิวนะคะ เป็นปกติของชะนีนะคะฮอร์โมนวัยวาวุ่นเนาะเดี๋ยวเราไปอ่าตัวแรกก่อนตอนแรกเราก็ อ่าอันนี้เฟิร์นก็คือลงครีมบำรุงที่ใช้อยู่ประจำทุกวันแล้วเนาะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา ทาครีมกันแดดกัน โอเค อันนี้นะคะก็ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ไม่ได้สปอนอะไรแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ ชอบใช้กันแดดแตงโมมานานมากพอสมควรก็คือ นี่เป็นซองเป็นเจ้าแม่ครีมซอง เพราะว่าเวลาเดินทางอ่ะมันค่อนข้างที่จะพกพาได้สะดวก เราก็ทา สำคัญมากเลยนะคะสาวๆหรือแม้กระทั่งผู้ชายทั้งหลายนะคะคุณผู้ชายทั้งหลายการทาครีมกันแดดเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากไม่ว่าคุณจะขี้เกียจทาเซรั่มหรือว่าครีมบำรุงหน้าของคุณอย่างไรก็ช่างแต่ในทุกๆเช้าหรือการผจญแดดเนี่ย คุณก็ควรที่จะใช้ครีมกันแดดบ้างเนาะเพราะว่ามันเป็นบ่อเกิดของการเกิดริ้วรอยนู่นนี่นั่นนะคะ คือที่ชอบครีมกันแดดตัวนี้ก็มีคนถามว่าเออไปออกทริปมาทำไมแบบหน้าไม่ไหม้เลยอย่างเงี้ยก็ หนึ่งเราก็พอกครีมกันแดดเยอะพอสมควรนะ แล้วก็ชอบตรงที่แบบ ครีมกันแดดของแตงโมอะค่ะ เนี่ยเขาจะปรับมันเป็น อี อี เป็น อี อี ด้วยในตัวเนาะ ก็คือเกลี่ยง่ายพอเกลี่ยตัวแล้วก็น้องก็จะแบบแตกตัวเป็นน้ำนะคะทำให้หน้าเราแบบชุ่มชื่นหน้าไม่แห้งนะคะแล้วก็ เนี่ย ผิวเราก็จะแบบสว่างขึ้นมาอีกเฉดหนึ่ง แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ กันน้ำกันเหงื่อ กันน้ำกันเหงื่อได้เป็นอย่างดีนะเพราะว่าเฟิร์นเป็นคนที่แบบเหงื่อออกหน้าเยอะมากเวลาที่แบบ เราใส่ผ้าบัฟขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าแม้กระทั่งอยู่ใน ที่กลางแดดอย่างเงี้ยเหงื่อก็ออกได้ง่าย นะ ชึบ อ่าหลังจากที่ลงกันแดดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะมันก็จะนี่ประมาณนี้ค่ะก็คือหน้าเราก็จะสว่างขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งเลยนะต่อไป ครีมรองพื้นที่ค้นพบแล้วว่าเหมาะกับตัวเองนะคะตอนนี้ก็เป็น Maybelline New York นะคะ ของเฟิร์นใช้เป็นเฉดที่เข้ากับตัวเองก็คือสองสองแปดเป็นสำหรับผิวสองสีเลยนะตัวนี้ก็คือ เรารู้สึกว่าเนื้อครีมเขาแบบเนื้อครีมรองพื้นเขาแน่นมันแน่นปกปิดได้ดี นะ แล้วก็มีหลายเฉดสีให้สาวๆได้เลือกเข้ากับสีผิวตัวเองนะคะ ก็เช่นเคยค่ะเป็นคนที่ชอบใช้เป็นแบบซองเพราะว่ามันพกพาง่ายมากเราจะใช้ในห้องน้ำกับการเดินทางคือเซตเดียวกันเลยก็คือจะใส่ใส่กระเป๋าเวลาจะเดินทางก็คือหยิบไปได้เลยทางกระเป๋านะคะสะดวกสบาย แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นก็เป็นคนแบบ หน้ามันนะคะ แต่ว่าไม่ได้มันทั้งหน้านะ เป็นคนที่แบบมันช่วงจมูกตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าเออ เขาค่อนข้างที่ จะเป็นไปตามที่เขา firm ว่าแบบเป็นรองพื้นที่ช่วยคุมมัน แล้วก็เกลี่ยไปทั่วหน้าจ้ะ เฟิร์นเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้พัฟหรือว่าที่เกลี่ยรองพื้นนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน เกลี่ยไม่ค่อยดีเท่าแบบ นิ้วเราอะ นี่ จริงๆหลักๆอะ เวลาเฟิร์นทารองพื้นอะ เฟิร์นจะไม่ค่อย เอ่อตบตรงหน้าผากเยอะมาก หน้าผากนี่คือพอประมาณนะคะ แล้วก็ ทาคอ หนักๆเลยก็ตรงริ้วรอยตรงแก้มที่ให้ดูเมื่อกี้ นี่ก็คือแบบปกปิดขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะจ๊ะ อ่าเกลี่ยๆเกลี่ยๆ มาแล้วก็ อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่จะบอกว่า เนี่ย อันนี้เป็นตัวที่หลายคนสงสัยว่า หน้าเนียนไม่เห็นริ้วรอยเลย นะคะ ให้หาลิปสติกสีประมาณแบบ แต่เฟิร์นว่าโทนแดงอ่ะมันจะดี แต่บางคนมี base เขียวก็คือโอเค แต่ว่าเราเป็นคนผิวสองสีอ่ะ ก็เลยว่าใช้แบบสีประมาณเนี้ย แล้วก็สีแดง แต่ว่าถ้าสีแดงอย่าแตะเข้มมากนะคะ แล้วก็ แต้ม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  แทบแทบตรงที่มันเป็นแบบริ้วรอยใต้ตาอะไรเงี้ย อ่า นะคะ เพื่อจะ ให้มันมีความ smooth แล้วก็ใช้รองพื้นอีกรอบ แต่ว่าเราจะใช้แค่นิดเดียวนะคะ ตึ๊บ นี่นะ แล้วก็จะแทบแทบแค่ตรงบริเวณที่มันเป็นริ้วรอยนะ คือตรงเนี้ยมันสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยกลบริ้วรอยของคุณ ไปได้แบบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยบอกอย่างนี้ค่ะ อ่า นี่ เห็นไหม จากตอนแรกที่เห็นริ้วรอยอยู่บ้างก็คือตอนนี้ก็คือ ก็กลบไปแล้ว อ่า แล้วก็อีกข้างหนึ่ง อาจจะดูว่าข้างนี้มันดูแบบแดงๆกว่าข้างนี้นะคะ เพราะว่าแสงไฟมันเข้าด้านนี้มันทำให้ด้านนี้ดูแบบสว่างกว่า แต่จริงๆก็คือประมาณเท่ากัน แต่การเกลี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะ แบบอย่าให้แบบข้างหนึ่งมันแดง ข้างหนึ่งมันสว่าง มันจะดูแบบหน้าเราแปลกๆ โอเค อันนี้ก็คือลงรองพื้นอะไรเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ <coughs> ใครที่ใต้ตาคล้ำนะคะ แนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ กันแทบแทบแทบใต้ตาเพราะว่ามันจะทำให้ดูตาเราเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะคะ แต่ก็ของเฟิร์นก็ไม่ค่อยได้คล้ำเท่าไหร่แล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนจะชอบแต่งหน้านะ แต่ก็ไม่ได้แต่งเยอะขนาดนั้น ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว อยู่ได้ มาที่ อ่า ไอเทมที่ บิวตี้บล็อกเกอร์ การันตีว่า คุณควรทำทุกครั้งเลยในการแต่งหน้าก็คือ แป้งฝุ่นที่เหมาะกับหน้าตัวเองนะคะ แทบๆไปบนใบหน้า ถ้ามีพับก็ใช้พับก็ได้ค่ะ แต่ว่า เราเป็นนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกว่าเหมือนจะแบบเป็นคนที่แบบชอบแต่งหน้าดูที่นี้แต่จริงๆก็คือไม่ค่ะ ก็จะแบบแต่งหน้าแบบลุยๆประมาณนี้หน่อย นี่ค่ะ แทบไปเลย โอเค หลังจากที่เอาแป้งฝุ่นแบบแทบๆไปบนหน้าอย่างนี้นะคะ ไอเทมอีกที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือแปรง แปรงสำหรับเกลี่ยแป้งฝุ่นให้มันเท่ากันทั่วหน้า ยังไม่ใช้แปรงนะคะ เพราะว่าถ้าใช้พับเนี่ยมันจะ หนักไปนะคะ เราต้องการ ให้แป้งฝุ่นมันอยู่บนหน้าเราแบบบางเบา ทีเนี้ยก็จะเนียนขึ้นประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละจาก เก้าสิบ ที่ใช้รองพื้นใช้ลิปนะคะ นี่ ตัวเนี้ยที่เฟิร์นอยากให้ใช้ แล้วมันเป็นเคล็ดลับเด็ดที่ บิวตี้บล็อกเกอร์ หลายคนเขาแบบเขาใช้กันนะคะ เพราะว่า เราก็เอาเป็นว่าที่เฟิร์นได้ใช้ดีกว่า ก็เป็นที่เฟิร์นได้ใช้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยบล็อกความมันบนใบหน้า แล้วก็มันเป็นแรงซับอีกชั้นหนึ่งก่อนที่เราจะลงแป้งพับนะคะ ไม่ทำให้หน้าเราเยิ้มระหว่างวัน เพราะว่าพอเหงื่อเราออกหรือ หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ พอเหงื่อเราออกหรือความมันบนใบหน้าเรามันเริ่มทำงาน ไอตัวแป้งฝุ่นที่มันเป็นตัวกรองก่อนชั้นหนึ่งเนี่ย มันจะช่วยดูดซับความมัน อ่า ไปก็จะเป็นการใช้แป้งพับนะคะ ตัวคิวเพจสีฟ้านี้นะคะ ที่ นางเอกมิว ถ้าจำไม่ผิด เรียกชื่อผิดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือควบคุมความมันกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็เอาแป้งตลับมาแทบๆหน้า เน้นย้ำที่เดิมค่ะ ก็คือใต้ตาแล้วก็ตรงที่มันเป็นริ้วรอยของเรา อันนี้ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สาวๆ เวลาแต่งหน้านะคะ การเกลี่ยแป้งอย่าลืมร่องจมูกนะคะลูก เพราะว่า ร่องจมูกอะมันชอบมีปัญหา บางทีเราชอบแอบมองอะคือทุกคนอะเกลี่ยหน้านี้นะ ยกเว้นร่องจมูกตรงนี้สำคัญค่ะ มันจะแบบมันเป็นความคาใจที่แบบเห็นลงไปแล้วแบบทำไมมันเข้าไม่ถึง <laughs> อยากเดินเอาแป้งตลับเข้าไปแล้วแบบเกลี่ยให้จังเลยอะไรเงี้ย อ่ะ ทาขอบ ต่อไปก็จะเป็นการ ทาเปลือกตานะคะ ตอนนี้ก็เป็น palette ของนารีนะ ซึ่งไม่ได้ซื้อเองด้วยค่ะ <laughs> พอดีน้องที่รู้จักเขาเป็นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายนางซื้อมาแล้วแบบหนูใช้ไม่ได้หนูก็เลยเอาให้พี่ดีกว่าว่า ซึ่ง palette สีนี้มันก็เข้าจริตกับสีผิวเราพอดีนะคะ ประมาณแบบส้มนูชมพูนูน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ palette สี palette เขาค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ ทาก็คือติดตาทั้งวันเลย glitter ก็คือเนื้อแน่นนี่ ก็แต่งตา อ่ะเราลงตาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ ก็อย่าลืมเฉด จมูกเราด้วยนะ ดูให้จมูกมันดู มิติ การแต่งหน้ามันก็คือศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันละเลงบนใบหน้าเรา ก็ต้องจัดวางองค์ประกอบในตรงแต่ละส่วนของบนใบหน้านะคะถ้าลงเข้มไปในจุดที่มันควรจะลงอ่อนๆมันก็จะดูแบบโป๊ะอะไรประมาณนี้ ก็เบามือนิดนึงนะมันก็จะทำให้แบบดูแคบ เดี๋ยวเราไปงานคิ้วกันต่อ ชิ่งเสร็จแล้วงานคิ้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ที่เขียนคิ้วเป็นแบบ จริงๆมันเป็น liner เขียนตานะทุกคน แต่ว่าวันเอามาใช้เป็นเขียนคิ้วหัวมันก็จะแบบ ต้องใช้ความสามารถในการเกลี่ยหางคิ้วนิดนึงนะคะอย่ามือหนักแค่นั้นเอง ให้ลงให้ช่วงหาง แล้วก็ช่วงหัวนี่ก็ใช้เป็นมาสคาร่าปัดแทนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นงานอายไลเนอร์ปิ้งๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ Mistine So Black นะคะอายไลเนอร์เหลืองในตำนานตัวนี้แนะนำใช้ดีค่ะ แล้วก็อีกเคล็ดลับหนึ่งที่จะบอกเวลาที่ขี่รถนะคะทำยังไงไม่ให้หางคิ้วหาย ใช้อายไลเนอร์เนี่ยเขียนเฉพาะแค่ตรงหางคิ้ว เพราะเวลาเรารูดมันจะรูดแค่ตรงนี้ขึ้นไป พอรูดไปปุ๊บมันไม่หลุด ตัวนี้มีประสิทธิภาพในเรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อแล้วอยู่บนตาคุณได้ดีมาก แม้กระทั่งล้างก็แทบจะไม่ออกนะคะ ตัวเหลืองตัวนี้เลย เดี๋ยวเราไปเขียนตากัน อ่างานตามาแล้วจ้ะเป็นไง ก็อยู่ที่การแต่งหน้าของแต่ละคนนะคะว่าเราแบบเป็นสายไหนสายเกาหลีหรือว่าสายฝอนะคะหน้าอย่างเฟิร์นเนี่ยก็จะแบบสายฝออยู่แล้วนะคะ นี่ทาตากรีดตาก็แล้วแต่ใครถนัดนะคะ ของเฟิร์นก็ เราจะเน้นแค่ช่วงกลางตานะคะแล้วก็หางตาตรงหัวตาแล้วก็ปล่อยให้มันเด่นๆด้วย glitter ค่ะส่งให้ลูกตาเราดูแบบโตขึ้นนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นงานใต้ตาล่าง ตาล่างเสร็จแล้ว <coughs> ก็ปัดขนตาน้อยเราให้มันดูมีอะไรนิดนึงนะคะ แล้วก็มาปัดแก้มกัน นะ ปัดแก้มก็ ก็แล้วแต่รูปหน้าของแต่ละคนนะคะว่าเป็นยังไงแต่ก็เวลาปัดก็เน้นแค่ช่วงประมาณนี้ฟึบฟึบมันเป็นตัวถูกประมาณแค่ตรงนี้อย่าปัดตรงนี้หมดนะอย่าปัดอย่างนี้หมดนะมันจะเหมือนลิงปากิโช <laughs> ให้มันแดงดูมีอะไรตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ปัดปัดเฉียงขึ้นมันจะทำให้หน้าเราดูยกขึ้น เวลาปัดแก้มอย่าไปปัดไฟส้มนะคะลูกเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> ออกมาหน้าหนูจะแบบ อมทุกข์อะ <laughs> มันจะเหมือนแบบเธอไปเดินผ่านแดดที่ไหนมาเนี่ยปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองแบบนี้มันก็นะนะให้มันดูมีอะไรก็ จมูกนิดนึงหน้าผากปลายคาง มาดูวิงวิงดูหน้าแบบชมพูชมพูละเรื่อ อ่ะที่ปัดแก้มมาใช้เป็นของ Intuit นะคะเป็นสีชมพูตุ่นๆผสมส้มจะเน้นไปทางความวิงวิงซะมากกว่า เราไปงานปากกันต่อเลยจ้ะ ชิงงานปากมาแล้วจ้ะก็สีที่ใช้ประจำนะคะเขาจะมีอยู่แค่ไม่กี่แบรนด์ก็เป็นรู้สึกว่าลิปสติกที่ติดปากเราแน่นฉ่ำนะคะก็จะเป็น Maybelline นะคะนี่มีเป็นซองแล้วก็ที่เป็นแท่งแบบนี้ก็คือได้รับมรดกมาจากคุณโซดาค่ะนางผู้ซึ่งชอบซื้อเครื่องสำอางแต่ว่าไม่เคยซื้อสีถูกกับตัวเองเลยนะคะแล้วก็ซื้อสีซ้ำๆแล้วก็เนี่ยก็จะมาทิ้งให้ดิฉัน ก็เป็นผล <coughs> เป็นผลพลอยได้นะคะตัวนี้ก็เป็นสีเป็นเบอร์หกสิบห้านะคะตัวนี้ทาด้านนอก แล้วก็ ศูนย์สองผู้ชนะใจครองใจสาวๆหลายๆคนนะคะเป็นสีแดงแบบแดงไวน์ก็ทาข้างใน แล้วก็ ทาทาด้านนอก แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆให้มันเท่ากัน เท่านี้ก็ดูแบบ ไปทำผมกันต่อดีกว่า อ่ะ ลืม ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไอเทมสำคัญที่สุดของการแต่งหน้า คุณจะโคลงอะไรลงบนหน้าคุณเสร็จแล้วก็ช่างนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือสเปรย์น้ำแร่ แบบไม่มีแอลกอฮอล์ก็ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้หน้าเรา fresh แล้วก็ช่วยเซตเครื่องสำอางหน้าฉ่ำนะคะ แล้วมันช่วยบล็อกให้เครื่องสำอางอยู่บนหน้าเราได้นาน แล้วก็พ่นไป เห็นไหมสบายหน้าค่ะ แล้วก็ปล่อยให้นางทำงานปล่อยให้นางแห้งไปแล้วไปทำผมดีกว่า
เป็นยังไงบ้างคะกับลุคในวันนี้ ถ้าชอบนะคะ ทริคในการแต่งหน้าของเฟิร์นนะคะ ที่พอจะช่วยสาวๆได้บ้างก็ลองนำไปใช้กันดูบ้างนะจ๊ะสำหรับลุคนี้ให้กี่คะแนนดี